สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกๆคนไปดูนะคะ ว่ารุ่นพี่ในดวงใจของเพื่อนๆมีใครบ้างตามมาค่ะฮักกะวาไปสร้างกะวามาค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสัมภาษณ์นะคะ
สวัสดีครับ
ว่ารุ่นพี่ในดวงใจคือใครคะ
อ๋อพี่ในดวงใจเหรอครับ
ค่ะ
ก็คงจะเป็นพี่รหัสผมครับเอ่อชื่อพี่โอนะครับ
อ๋อทำไมถึงชอบคะ
ผมว่าพี่เขาเป็นคนเงียบๆครับหรือว่า เอ่อเป็นคนอาจจะมีความรู้หรือเปล่านะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ รุ่นพี่ในดวงใจคือใครคะโอ้บ่ายงามงามนะ ค่ะ ค่ะ
โอ
ค่ะ
้
เสียงมันหล่อมากค่ะ
โอ้
<laughs> เปลี่ยนโหมด
ครับผมพี่รหัสผมนี่แหละครับ เป็นที่หนึ่งในดวงใจของผมครับผม
ปลื้มไม่เท่าไหร่นะคะ แต่มันอ่านกินหน้าตาค่ะ
ครับผมสวยครับ
ค่ะ
สวยครับสวย
<laughs> ตามมาเลยค่ะ ค่ะ เมื่อกี้เราก็ได้ดูไปแล้วนะคะ ฟังเพื่อนๆไปแล้วว่าพี่ในดวงใจมีใครบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ ตามมาค่ะ
ผมก็ชอบพี่รหัสของเบียร์ครับผมอยากได้อยากโดน
สวัสดีค่ะ
เอาชิบหายคุยแล้ว
พอดี <laughs> พอดีอยากทราบว่าพี่คนไหนอยู่ในดวงใจคะมีหรือเปล่า
ไข่วอไป
ไม่ใช่ชื่อแฟนนะคะ
พี่ยังกันนะเบียร์
ไข่ไข่
ไข่ พี่ไข่ครับพี่เขาขาว
เออ
แต่พี่รหัสผมก็อยู่ในดวงใจของผมเหมือนเดิมนะครับ
เออตรงไหนคะ ตรงไหนดวงใจตรงไหนคะ
อย่าเลยพูดเลย
ค่ะ ไปดูคนต่อไปกันค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ในดวงใจคือใครคะ
ครับพี่ดาครับ
ไอ้บอลเอาพี่รหัสเจ้าของเฮ้ย
ทำไมถึงเป็นพี่ด้าคะ
อ๋อไม่ไม่เอาพี่รหัส
ไม่เอาพี่รหัสค่ะไม่เอาพี่รหัส
เออพี่รหัสเจ้าของ
อ๋อพี่
เอาแบบปลื้มส่วนตัว
ครับอ๋อพี่ไข่ครับเออคนนี้
อ๋อทำไมถึงปลื้มคะ
โอ้น่ารักมากครับคนนี้
เออมันดูหน้าค่ะ
เอ้ ย
มันดูหน้าค่ะหัวหน้า
บอลพี่รหัสเจ้าของบอ
ตื่นตื่น หัวหน้าเพิ่งตื่นค่ะ ค่ะ พอดีว่าพี่ในดวงใจคือใครคะ
ตามไม่ได้ตัด
ตื่นค่ะ
เอาชิบหายเราแล้วนะไม่เอาเหรอ
แล้วแต่เอาเลย แล้วแต่ค่ะ เอาในดวงใจจริงๆนะคะ ไม่เอาชื่อแฟนค่ะ
บิ๊กครับ
ทำไมถึงเป็นพี่บิ๊กคะ
แค่รอดิ
แค่รอดีเหมือนหัวหน้าแล้วค่ะ
ตาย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 หัวหน้า
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ในดวงใจคือใครคะ
อ่าชอบชอบพี่บิ๊ก
ทำไมถึงชอบพี่บิ๊กคะ
ใจดีค่ะ
<laughs> ค่ะ ไปดูกันต่อไปกันค่ะ
โอ้เราอายุ
แก๊งสาวสวยค่ะ ค่ะ พี่ดวงพี่ในดวงใจคือใครคะ ค่ะ ทำไมถึงชอบพี่บิ๊กคะ <laughs> ค่ะ พี่ในดวงใจคือใครคะ
อ๋อพี่บิ๊กค่ะ
ทำไมถึงเป็นพี่บิ๊กคะ
อ๋อช่วยงานดีอะไรประมาณนี้
อ๋อค่ะ ค่ะ พี่ในดวงใจคือใครคะ
พี่บิ๊กค่ะ
ค่ะ มีแต่คนชอบพี่บิ๊กนะคะ มาดูกันค่ะว่ากลุ่มต่อไปจะชอบพี่บิ๊กหรือเปล่าค่ะ ไปกันค่ะ แชะ ค่ะ ไม่ทราบว่าพี่ในดวงใจคือใครคะ
พี่บิ๊กค่ะ
ทำไมถึงเป็นพี่บิ๊กคะ
เพราะว่าเจอพี่เขาบ่อย
อ๋อค่ะ เดี๋ยวไปดูคนต่อไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ในดวงใจคือใครคะ
พี่บิ๊กกันแล้วกัน
อ๋อค่ะ ทำไมเป็นพี่บิ๊กคะ
พี่เขา เห็นบ่อยๆครับ มาประสานงานบ่อยๆในห้อง
อ๋อค่ะ ค่ะ ไปดูคนต่อไปกันค่ะ ค่ะ พี่ในดวงใจคือใครคะ
พี่บิ๊กค่ะ
อ๋อค่ะ ทำไมเป็นพี่บิ๊กคะ
เป็นผู้ชายที่เก่งค่ะ
ค่ะ อันนี้ปลื้มส่วนตัวไหมคะหรือยังไง อ๋อค่ะ ค่ะ ไปดูคนต่อไปค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ในดวงใจคือใครคะ
พี่บิ๊กค่ะ
ทำไมถึงเป็นพี่บิ๊กคะ
พี่บิ๊กเป็นคนช่วยประสานงานในห้องเราค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้เห็นไปเยอะแล้วนะคะ ว่าเพื่อนปลื้มใครค่ะ ไม่รู้ว่าหล่อหรือว่าเพื่อนปลื้มในผลงานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มต่อไปกันค่ะ เชิญค่ะ สาวๆของเรานะคะ อันนี้พี่ใหญ่ค่ะ พี่ใหญ่ในห้อง ค่ะ พี่ปอยคะ ไม่ทราบว่าใครเป็นพี่ในดวงใจของพี่ปอยคะ
เลยพูดเลยค่ะเขิน
<laughs>
พี่บิ๊กค่ะ
อ่า พี่บิ๊กอีกแล้วนะคะ อันนี้ต้องพิจารณานะคะว่าเขาปลื้มเพราะหน้าหรือปลื้มเพราะผลงานค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปกันค่ะ
นี่ของกูร้าย
ไอ้จนทนได้บ
เอาอะไร
่ค่ะ ไม่ทราบว่าพี่ในดวงใจคือใครคะ
พี่มโนนค่ะ
พี่มนูนทำไมถึงเป็นพี่มนูน
ก็ชอบ
อ๋อค่ะ ทำไมพูดค่ะล่ะคะ <laughs> ค่ะ ไปดูคนต่อไปกันค่ะ ค่ะสาวๆกลุ่มนี้นะคะ ไม่ทราบว่าปลื้มพี่คนไหนคะ
พี่บิ๊กค่ะ
พี่ ค่ะ มาเป็นเสียงเลยนะคะว่าทำไมถึงชอบพี่บิ๊กคะ
เป็นกันเองค่ะชอบสอน
อ๋อค่ะ
friendly ค่ะ งานไม่เข้าใจอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ยิ้มสวยด้วยค่ะ
ค่ะ
พี่เก่ง พี่บิ๊กเก่งค่ะ
อันนี้ชอบส่วนตัวหรือยังไงคะ
ส่วนตัวค่ะ
ก็นิดนึงค่ะ ไปดูกลุ่มต่อไปกันค่ะ ค่ะสองสาวนี้ไม่ทราบว่าพี่คนไหนเป็นพี่ในดวงใจคะ
พี่มนูนค่ะ
พี่มนูนค่ะทำไมถึงเป็นพี่มนูนคะ
ชอบมาสตาร์ของพี่เขาอะค่ะ
อ่า อันนี้ก็ต้องพิจารณานะคะ ว่าเป็นส่วนตัวหรือว่ายังไง ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะ ทุกๆคนก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าเพื่อนๆมีพี่ในดวงใจเป็นใครบ้างค่ะ แต่ยังเหลือเพื่อนอีกกลุ่มนึงนะคะ ยังมีสิทธิ์ลุ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่าพี่ในดวงใจคือใครคะ
พี่บอลค่ะ
ทำไมถึงเป็นพี่ปอนคะ
น่ารักอ่ะ
เพื่อนแหละค่ะเราก็ไปดูคนต่อไปกันค่ะ ค่ะไม่ทราบว่าพี่ในดวงใจคือใครคะ
พี่ปอนค่ะ
นี่ก็พี่ปอนอีกแล้วนะคะ ค่ะไม่ทราบว่าพี่ในดวงใจคือใครคะ
พี่ปอนค่ะ
ทำไมถึงเป็นพี่ปอนคะ
ไม่รู้
<laughs> ค่ะไปดูกลุ่มต่อไปกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะไม่ทราบว่าพี่ในดวงใจคือใครคะ
พี่บิ๊กค่ะ
ทำไมถึงเป็นพี่บิ๊กคะ
คอยช่วยเหลือ คอยติวหนังสือให้
อ๋อค่ะไม่น่าเก่งค่ะ เราไปดูกลุ่มต่อไปค่ะ ค่ะไม่ทราบว่าพี่ในดวงใจคือใครคะ
พี่บิ๊กค่ะ
ค่ะทำไมเป็นพี่บิ๊กคะ
เพราะพี่บิ๊กจะช่วยติวหนังสือให้น้องเวลาที่น้องไม่เข้าใจ
อ๋อค่ะค่ะพี่ในดวงใจเป็นใครคะ
พี่บิ๊กค่ะ
ทำไมถึงเป็นพี่บิ๊กคะ แกอัธยาศัยดีคะ อ๋อค่ะ ดูกันต่อเลยค่ะ ค่ะพี่ในดวงใจคือใครคะ
พี่บิ๊กค่ะ
ค่ะทำไมถึงเป็นพี่บิ๊กคะ
อ๋อชอบช่วยเหลือน้อง เวลาน้องลำบากค่ะ ชอบสอนน้อง สอนการบ้านน้องค่ะ
อ๋อค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะพี่ในดวงใจคือใครคะโออิชิ
พี่อุบลครับ
ทำไมเป็นพี่อุบลคะ
อ่าเป็นพี่รักสัตว์แล้วก็เป็นพี่ที่คอยช่วยเหลือทุกอย่างเลยครับ
อ๋อค่ะ ตัวท็อปนะคะนี่ตัวท็อป ค่ะไปดูกลุ่มต่อไปค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าพี่ในดวงใจคือใครคะ
ขอสองได้ไหมครับ
สองไม่ได้ค่ะงั้นเขาจะเรียกหนึ่งในดวงใจเหรอคะ
เอ่อ จำแล้วครับ
ทำไมถึงเป็นพี่จอมคะ
มัน มันพูดพูดไม่ถูกอะครับ มันแบบว่าอย่างนี้เลยครับ
อ๋อค่ะ ไปดูคนต่อไปกันค่ะ โอ้ไอ้ไอ้ ค่ะมาดูกันค่ะ พี่ในดวงใจคือใครโอ้ยบ่ายงามๆนะ พี่ในดวงใจคือใครคะ
เราเพิ่งรับจับเกี่ยวกัน
บังกล่องเฮียบังกล่องเขาเออ
ไข่ครับไข่ครับ
ทำไมถึงเป็นพี่ไข่คะ เหมือนพี่หล่อนะคะ ในในลึกๆหนวดเขาบอกโกนโกนตาตาด้วยค่ะนี่
โดยจากหน้าตามัน
ค่ะ ค่ะไม่ทราบว่าพี่ในดวงใจคือใครคะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว นี่อย่าถามผมอย่าถามผมไอ้ก่อนพี่
ใครเอ่ย
ถ่ายซะเราเนี่ย อ๋อ พี่ไข่ครับ
ทำไมถึงเป็นพี่ไข่คะ
น่ารักดีครับ
โฟกัสแก๊งนี้แล้วนะคะ มันสายหื่นค่ะ เรื่องอื่นไม่เท่าไหร่มันเน้นผู้หญิงค่ะ
เนี่ยหน้าตานี่เป็นหลักเลยนะ
ค่ะ เราก็ได้เห็นแล้วนะคะ ว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ย มีรุ่นพี่ในดวงใจคือใครบ้างค่ะ
ครับ
ไปละค่ะ